ก็ผมฉันอยากจะเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชาพี่ค่ะ เออ
ไม่เอาเฮ้อได้ไหม
กาญจนา
เพคะ
ไอเมนูนี่เมืองเราพอมีไหม
ไม่น่าจะมีนะเพคะ
ขอเดชะเสด็จพ่อและเสด็จแม่
อะไรหนู
เมนูนี้ก็มีหมดทั้งพระราชวังทั้งเมืองนะพระเจ้าค่ะ
แต่เกรงว่าเมืองพ่อน่าจะไม่ได้ทำนะลูก
มันก็มีทั้งเมืองอะเนี่ยพ่อ
พ่อไม่คุ้นหูเลยลูก
ยำอันทะปัสสาวะอาชา ยำนี่ก็คือยำ
ยาม
อันทะนี่คือไข่
ใคร
ปัสสาวะคือเยี่ยว
เยี่ยม
อาชาคือม้า
มา
องค์ราชบุตรอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพระเจ้าค่ะ
อันทะปัสสาวะอาชา
นี่ยำไข่เยี่ยวม้า
หิวมากเลยตอนนี้
หิวมากเลย
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
ขอไปก่อน สไปซี่ อสรพิษ พะยะค่ะ
แม่ตกใจแม่ใจเย็นลูก เดี๋ยวแม่มึง ไออะไรขอไปก่อนอะไรเนี่ยอะไร
ไหนลองให้แม่พูดทวนดิ ขอไปก่อนเอาแม่ลองพูดดิ
ไม่ต้องยุ่งกับเมียแล้วหรอก
ได้แม่พูดได้ขอไปก่อน
ให้เราอยู่เฉยๆน่ะดีแล้ว
เด็กแม่ต้องรู้ขอไปก่อน
อะไรล่ะ
แล้วก็อะไรนะ
สไปซี่
สไปซี่ อสรพิษ
นี่แม่มึงงงตั้งแต่สไปซี่แล้วไม่ต้องไปอย่างอื่น
ขออีกรอบ
อะไรลูกอะไรลูกอะไรขอ
ขออีกรอบดิ
ก็หม่อมฉันอยากจะเสวย ขอไปก่อนสไปซี่ อสรพิษ
ขอเดชะเมืองนี้ไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ
ไม่มีเมืองพ่อเอาเป็นสัตว์เลี้ยงนะลูก
ขอไปก่อนสไปซี่อสรพิษ
อะไรอะลูก
โอ้ย
มันคือเมนูอะไร
ขอไปก่อนนี่คือผัด
เอาขอไปก่อนนี่ผัด
สไปซี่นี่เผ็ด
อ๋อสไปซี่เผ็ด
อสรพิษนี่งู
งู อะไรอะ
เห่า พระองค์ท่านอยากเสวยผัดเผ็ดงูเห่าพระเจ้าค่ะ
โอ้อยากเหวยอาหารป่าแล้วลูกมัน
ใช่
ง่ายไปงู ยิ่งกว่าอสรพิษอีก
มาลึกนะเพียค่ะ
ฮะ อ้าว ไอ้โด รัชดาลูก
นี่ถ้ามันหนักอกหนักใจแดกกะเพรากันเถอะ
เราเป็นมหาดเล็กเราต้องแปลได้
ขออีกรอบดิ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวยขอไปก่อน มันลึกเพียค่ะ
อ้าว
ถามใครอ่ะ เข้ามาแป๊บเดียวรู้จักกันแล้ว
อ๋อ
ไปถามทหารเมืองเราได้ยังไงทหารเมืองเราไม่รู้
นึก
ขอไปก่อน เนี่ยงงอีตรง
เขามีท่าด้วยเนี่ย
มันลึกพระองค์ท่านอยากเสวย ผัด เผ็ด มันลึก กวางพวกท่านอยากเสวยผัดเผ็ดกวางพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อผัดเผ็ดกว่าไอ้หนูง่ายไปเอายากกว่านี้ได้ไหม
พอแล้ว เขาคงไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอก
ทำไมเล่า
หม่อมขอเสวยบ้าง
เอ้าหิวเหมือนกันเหรอลูก
หม่อมก็หิวมากเลยเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากกินอาหารอีสาน
อาหารอีสานก็จะเป็นพวกส้มตำ
ไม่เอาแสบท้อง
ลาบน้ำตก
ไม่เอาหรอก
ต้มแซ่บมาไหมลูก
ไม่ชอบเลยอ่ะ
แล้วหนูอยากเสวยอะไรลูก
หนูอยากเสวย เดาเงียบ
เมืองเขา กินอะไรแปลกๆไอ้หนูเมืองพ่อไม่มีหรอกลูก
เกือบแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
เดาเงียบ
เมืองพ่อไม่มี
มี
อะไรเนี่ยเด้าเงียบ
ซอยจุ องค์ราชบุตรทรงพระเปิดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวไม่เห็น
ซอยจุ
ที่มึง